ประวัติ นุ่น วรนุช ตัวแม่ด้านการแสดง แถมเป็นสาวนักธุรกิจมือทอง ศิษย์เก่า มสด นุ่น วรนุช เรียกว่าเป็นชื่อของนักแสดงหญิงที่พอกล่าวถึงแล้วหลายๆคนจะนึกถึงผลงานคุณภาพ ทั้งหน้าจอและหลังจอ จนทำให้เธอเรียกว่าเป็นนางเอกค้างฟ้าอันดับต้นของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ และเราต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้ไม่ได้มีดีแค่ด้านผลงาน ด้านวงการบันเทิง แต่เธอยังเรียกว่าเป็นนักธุรกิจหญิงที่ประสบความสำเร็จมากๆคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับประวัตินุ่นวรนุช สาวสวยคนเก่งศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตคนนี้ให้มากขึ้นกันสักหน่อย ประวัตินุ่นวรนุช นุ่นมีชื่อจริงว่า วรนุช ภิรมย์ภักดี นามสกุลเดิมคือ วงศ์สวรรค์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดนครปฐม จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนาฏศิลป์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต คณะวิศวการจัดการนิเทศศาสตร์ นุ่นวรนุชเกิดในครอบครัวที่มีพี่น้องห้าคน โดยเธอเป็นคนที่สาม เข้าวงการจากการชักชวนของผู้ใหญ่ ทำให้เธอได้กลายเป็นฐานะนางเอกใหม่ช่องเจ็ด และเธอก็เริ่มสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองเรื่อยๆ มีงานละครที่กลายเป็นที่จดจำมากมาย จนทำให้เธอกลายเป็นนางเอกอันดับต้นๆของวงการบันเทิงไทย ซึ่งเมื่อเธอหมดสัญญากับทางช่องเจ็ดในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วเธอก็ผันตัวเองมาเป็นนักแสดงอิสระ และยิ่งทำให้เธอมีผลงานที่น่าจดจำอีกมากมาย โดยชีวิตส่วนตัวเธอแต่งงานกับต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดี ทายาทเจ้าของธุรกิจเบียร์สิงห์ ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยทั้งคู่ยังไม่มีลูกด้วยกัน โดยนอกจากผลงานในวงการบันเทิงแล้ว นุ่นวรนุชก็มีธุรกิจส่วนตัวอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสอนนาฏศิลป์ ร้านอาหาร ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ธุรกิจคอนโดมิเนียม ธุรกิจเครื่องสำอาง และอื่นๆอีกมากมาย เรียกว่านุ่นวรนุชเป็นทั้งดารานักแสดงและนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยจริงๆ ณ ตอนนี้คุณนายนุ่นคงเป็นคำที่เหมาะที่จะเรียกขานนางเอกแห่งยุคอย่างนุ่นวรนุชเป็นที่สุด เพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ฐานะการเงิน ความรัก และชีวิตครอบครัว ก็ดูจะสำเร็จและสมหวังไปทุกสิ่ง เข้าวงการบันเทิงโดยการชักชวนของแก้วพรีเมียร์ มีละครเรื่องแรกคือปอบผีฟ้า สองพันห้าร้อยสี่สิบ คู่กับนุติเขมะโยธิน และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาช่องเจ็ดก็มีนางเอกเจ้าบทบาทอย่างนุ่นวรนุชเป็นตัวเรียกเรตติ้ง ผลงานละครที่ได้รับความนิยมอย่างสูงอาทิ รากนครา สองพ พันห้าร้อยสี่สิบสาม เปรตวัดสุทัศน์ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แม่อายสะอื้น สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และละครกับเพื่อนรักอั้มพัชราภาเรื่องกุหลาบเหนือเมฆ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ด้านชีวิตครอบครัวนุ่นวรนุชเคยคบหาดูใจกับเขตฐานทัพเป็นเวลาเจ็ดปี แต่ก็ต้องเลิกรากันไป และหลังจากใช้เวลาคบหาดูใจกันอยู่นาน ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจแต่งงานกับปิติ ภิรมย์ภักดี ทายาทเจ้าของธุรกิจเบียร์สิงห์ ซึ่งการแต่งงานในครั้งนี้เป็นที่มาของฉายาคุณนายนุ่นนั่นเอง ผลงานเด่น ม่านไหม ปอบผีฟ้า สองพันห้าร้อยสี่สิบ มิ่งหล้า รากนครา สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โนรา ทองเติม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ดาวนิล ปวงคำ ดาวนิลประดับเดือนเด่น แม่อายสะอื้น สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ดาว ภูตพิศวาส สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นวล เฉิม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คีตพร พลอย ลิขิตหัวใจ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พาลัย รหัสริษยา สองพันห้าร้อยห้าสิบ วาดจันทร์ กาสานาคา สองพันห้าร้อยห้าสิบ เอื้อมดาว ดาวเปื้อนดิน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อัญชันราชสีห์ คมแฝก สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รุกฆาต สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รจเรศรุ่งเรือง หรือกล้วย ค่าของคน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ลำยอง ทองเนื้อเก้า สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อีสา อีสารวีช่วงโชติ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อุบล สโรชินี พิศวาส สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ญาดา ระเริงไฟ สองพันห้าร้อยหกสิบ จูน ศึกรักข้ามฟ้า สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ริสา เกมรักเอาคืน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อรณิชา วุ่นรักนักข่าว สองพันห้าร้อยหกสิบสาม น้ำพิง กระเช้าสีดา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เยาวยอด เข็มซ่อนปลาย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลที่นุ่นได้รับคือ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รางวัลดารานำหญิงยอดเยี่ยม จากละครแม่อายสะอื้น ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม จากละครเรื่องแม่อายสะอื้น ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ รางวัลดารานำหญิงยอดเยี่ยมจากละครแม่อายสะอื้น รางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่สิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รางวัลผู้แสดงนำหญิงละครแนวชีวิตหญิงยอดเยี่ยมจากละครแม่อายสะอื้น รางวัลเมขลาครั้งที่ ยี่สิบสาม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รางวัลนักแสดงนำหญิงทางโทรทัศน์ยอดเยี่ยมจากละครแม่อายสะอื้น รางวัลเฉลิมไทยอวอร์ดครั้งที่สอง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เฉิม รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่สาม ปี สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบเก้า รางวัลผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เฌ่ม รางวัลชมรมวิจารณ์บันเทิงครั้งที่ สิบสี่ รางวัลผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เฌ่ม รางวัลชมรมวิจารณ์บันเทิงครั้งที่ สิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รางวัลผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เฌ่ม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รางวัลสาขานักวิทยุโทรทัศน์ดีเด่น รางวัลเทพทองครั้งที่ เก้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมจากละครเรื่องดาวเปื้อนดิน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รางวัลสาขาคู่รักฮอตแห่งปี วรนุช ปิติ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รางวัลขวัญใจไฮโซ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รางวัลนักแสดงนำฝ่ายหญิงจากละครเรื่องรุกชาติ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รางวัลดารานำหญิงแห่งปีจากละครเรื่องค่าของคน รางวัลมณีเมขลามหานิยมจากการประกาศผลรางวัลเมขลาครั้งที่ ยี่สิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รางวัลดารานำหญิงยอดเยี่ยมจากละครเรื่องทองเนื้อเก้า รางวัลสีสันบันเทิงอวอร์ด สองพันสิบสาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รางวัลนางเอกยอดนิยมจากละครเรื่องทองเนื้อเก้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากละครทองเนื้อเก้า รางวัลนาฏราชครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลนักแสดงนำหญิงดีเด่นจากละครเรื่องทองเนื้อเก้า และอีสา ระวีช่วงโชติ รางวัลพิฆเนศครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดารานำหญิงสาขาละครที่สุดแห่งปี จากละครเรื่องทองเนื้อเก้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากละครเรื่องทองเนื้อเก้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลสาขาคนดัง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลดารายอดนิยมปลอดบุหรี่ดีเด่น จากเครือข่ายวิชาชีพสุขภาพเพื่อสังคมและไทยปลอดบุหรี่